He's so adorable. Hello, kitty. Hi. Are you having a good dreams? <laughs> He's too cute. สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel นะคะ วันนี้นะคะเนิร์ดอยากจะทำ vlog ไม่รู้นะรู้สึกแบบคิดถึงการทำ daily vlog เหมือนกันนะ แล้วก็เนิร์ดมีข่าวสารจะมาแจ้งเพื่อนๆด้วยนะคะว่าเนิร์ดนะคะได้ร่วม collab ออกแบบสีลิปสติกของเนิร์ดเองนะคะกับแบรนด์ For You Too นะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น number 11 นะคะ nurseryus นะคะ ก็คือสีที่เนิร์ดทาอยู่ตอนนี้นั่นเองนะคะ เนิร์ดรู้สึกแบบ บอกไม่ถูกอะแต่เนิร์ดรู้สึกแบบดีใจมากๆนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกในการ collab กับแบรนด์เลยนะ แล้วเนิร์ดก็ขอขอบคุณทางแบรนด์ For You Too มากๆเลยที่ให้เนิร์ดนะคะได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้นะคะ เนิร์ดก็แบบพูดไม่ออกอะเพราะว่าเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะคะ เนิร์ดไปทริปกับ For You Too คือตอนนั้นอะเขาก็น่ารักกันมากๆ คือตอนนั้นอะก็จะเป็นรุ่นบล็อกเกอร์แบบใหญ่ๆเลยที่เขาแบบว่า collab ด้วยนะคะ เนิร์ดก็คือไปเป็นแบบว่าเข้าร่วมกับปาร์ตี้ของเขานะคะ ตอนนั้นก็ยังเป็น คนที่แบบ ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะคะ ในวันนี้เนี่ยแบรนด์เลือกเนิร์ดเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้มันทำให้เรารู้สึกแบบตื้นตันอะบอกไม่ถูกนะคะ โอเค เดี๋ยวมันจะเป็นการแบบว่าซึ้งมีน้ำตากันเกิดขึ้นนะคะเนิร์ดขอแบบว่าskip ตรงนี้ไปก่อนนะคะ แต่ก็ขอบคุณมากจริงๆอ่ะมาพูดถึงสีในวันนี้ดีกว่านะคะ คือสีนี้นะคะจะเป็นแบบว่าจะเป็นนูดส้ม coral คือมันขึ้นอยู่กับสีผิวแต่ละคนจริงๆนะทุกคนแต่อย่างถ้าเป็นผิวประมาณเนิร์ดนะคะ ก็จะออกส้มๆแบบนี้นะคะ คือเนิร์ดอยากจะทำให้มันเป็นสีที่สามารถใช้ได้ทุกๆวันนะคะ ใช้ได้กับทุกๆสถานการณ์นะคะ อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของเนิร์ดนะคะ ก็เลยจะออกมากลายเป็นสีประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ใครที่ยังไม่แน่ใจยังไม่อยากสั่งออนไลน์นะคะ ก็ลองไปลองสีกันได้ที่ Eve and Boy หรือไม่ก็Watsons นะคะ ถ้าเกิดว่าที่นั้นนะคะมีสีเนิร์ดแต่ถ้าเกิดว่าให้ชัวร์นะคะ ก็คือสั่งออนไลน์หรือไม่ก็ไปลองที่ Eve and Boy ก่อนก็ได้นะคะสำหรับคนที่ซื้อสีของเนิร์ดไปแล้วนะคะ เนิร์ดก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ support เนิร์ดมาตลอดนะคะ ใครที่ทาสีของเนิร์ดนะคะ ก็อย่าลืมทานะคะ แล้วก็โพสต์หรือว่าแท็กเนิร์ดมาทาง Instagram ก็ได้นะคะ เพราะว่าเนิร์ดอยากจะเห็นมากๆเลยว่าพอมันอยู่บนสีผิวของแต่ละคนเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็คือว่าเนิร์ดเนี่ยมีอีเวนต์ตอนประมาณ สามารถไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น visit counter เฉยๆนะคะ วันนี้เป็นของ Laura Mercier เดี๋ยวเนิร์ดจะออกแล้วนะคะ ก็คือครั้งนี้เนี่ยเราจะได้ไปที่ Central World คือ ในรอบกี่เดือนไม่รู้อะก็คือตั้งแต่เนิร์ดไปอเมริกา ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เนิร์ดจะไปเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ คือเนิร์ดตื่นเต้นเพราะว่าเนิร์ดอยากจะไปเข้าช็อปเสื้อผ้าที่เนิร์ดรักนะคะ อย่างเช่น Pull and Bear H&M Zara หรือไม่ก็Bershka นะคะ คือเนิร์ดอยากไปมากๆ vlog นี้นะคะเนิร์ดก็อยากจะลองทำดูให้รู้ว่าเนิร์ดเนี่ย จะได้อะไรกลับมาบ้างเผื่อว่าเนิร์ดกลับมาบ้านแล้วเนิร์ดสามารถมาเปิดถุงหรือว่ามาอัปเดตอะไรให้เพื่อนๆดูอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเนิร์ดขอตัวออกไปข้างนอกก่อนแล้วกันนะคะ ที่ปิดจุกในวันนี้นะคะ เนิร์ดใช้ของแบรนด์ miko.bra นะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะลิงก์ IG ไว้ให้ คือจะบอกว่าเนียนมากอะไม่เห็นขอบเลยทุกคน คือแบบ เฮ้ย I love อะชอบมาก
Fucking with you, don't know how to love me. Wasn't dealing with you, so I'm back. It seems like I get so much and don't get nothing back. I really thought it was love, but you're so fucking whack. Always get caught up in love, but I am done with that. I can't get caught up in love, so now I'm, yeah.
นี่คือศูนย์แอปเปิลที่แบบเขากำลังออกข่าวกันเลยค่ะว่าใหญ่ที่สุดเหมือนแบบเป็น1 ใน 5ที่ใหญ่ของเอเชียด้วยมั้ง ตื่นเต้นน่ะ
Flexing on my exes and my Model X. Pretty little skinny little bitty body Model X.
เขาแบบว่าเหมือนกับเรียกว่าไงอะต่อเติมบางอย่างนะคะ ซึ่งดูแปลกใหม่แล้วก็กว้างขวางดีขึ้นมาหน่อย ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวขอเดินก่อน วันนี้นะคะเนิร์ดก็อยู่ที่เคาน์เตอร์ Laura Mercier นะคะ อันนี้สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้นะคะเขาออก product ใหม่นะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ แป้ง translucent ซึ่งเนิร์ดชอบมาก แต่วันนี้เนี่ยเขาออกมานะคะในเฉดสีใหม่ ซึ่งเหมาะกับผิวเนิร์ดมากๆเลย คือเขาบอกว่าเคลมไว้ว่าเหมาะกับผิวคนไทยนะคะ อย่างเช่นผิวแบบสองสีแทนๆหน่อยนะคะ คือดีมากที่สำคัญนะคะ คุณสมบัติเนี่ย อย่างตัวเก่านะคะ อันนี้เป็น translucent ใช่ไหม เขาจะ set makeup ได้ประมาณ 12 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เพิ่มมาเลยนะคะ เป็น 16 ชั่วโมง อยากลองแล้ว ตื่นเต้น นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะคะ จะเห็นว่าสีใหม่เนี่ยเขานวลนวลขึ้นนะคะ เหมาะกับผิวเนิร์ดเป็นที่สุด ในที่สุดนะคะ เนิร์ดก็ได้ทานไอศครีมที่เนิร์ดอยากกินมานานนะคะ อันนี้เป็นแบบ my favorite เลย เนิร์ดกินที่เป็น main Rocky Coat กับ Naughty Honey นะ คือมันเป็น combination ที่ดีมากๆ อันนี้นะคะเป็นของร้าน Gus Damn Good
Y'all ain't never had no real bitch running shows. I keep it 100 for my
นี่นะคะก็คือร้านโปรดของเนิร์ดนะคะออยโชเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ
down to my toes. Back up on my bullshit, back up on the move. Touchdown in my hometown, got nothing to lose. I am on my own now, I am in control now. I need you to go now. I can fix my own crown. Back up on my bullshit, back up on the scene.
วันนี้น่ารักมากเลย ลดราคาอยู่ด้วยนะคะ เท่ๆ น่ารักมาก โอ้ย I love this one so much ชุดนอนสีสวยมากทุกคน แต่ว่าถ้าครบเซตนี้นะคะ ก็คือ 2,000 อะรุนแรงมากราคา แต่ผ้าดีจริง
With you, don't know how to deal with me.
I'm fucking with you, don't know how to love.
ถัดมานะคะก็จะเป็นร้านโปรดของเราอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็คือ Pull and Bear นะ
Done dealing with you, so I'm back. Yeah, bitch.
Seen you with your ex, I see you still about your old ways. Might just see him for the weekend, you say that's a cold play. I be feeling triggered, I don't know how to. Really, you ain't shit, I know I'm too emotional. Putting me through it. He's the only thing that's been getting me through it. He be coming through with it, and I hope you cool with it. I just met your roommate, put him on my to-do.
ลงมาเลย ขึ้นไปทำไม หือ หือลงได้ไหม <laughs> ตลก ดู ลงยังไง ลงยังไง ทำสมาธิอยู่มั้งเนี่ย
ดูถ่ายให้นาแดงดู นี่นี่เมียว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 
ลงแล้ว ลงแล้ว เขาเอาหลังลงด้วยนะ อ่ะ เต็มที่เลย ก็จะเป็นอาหารเย็นของเรานะคะ อันนี้เป็นไข่เจียวผัดแหนม น่ากินสุดๆไปเลย
Sit back and let this moment slip away. 'Cause I got my eye on you. I see you looking over your shoulder. Let me make my way over. Excuse me, Miss Lady, how you doing? Your body looking right, you're the type I like and I'm pursuing. Can I get a little closer so I can get to know you and exchange names and things before the night is over? Oh, all I
ตัวเนี้ยเอาอะไร
really want is.
<laughs> จะสะดุ้งทำไม อ่ะ เล่น ตลก อ่ะ ฟัดกันนัว โอ้โหลูก ดู <laughs> แล้วก็หันไปตบเขา
เออดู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 เก่ง
ดูดูดู
มีสองแขนนะเก่ง อ่ะ
อ่ะ
อ่ะมันเต้นมันต่อยมวยเลยอ่ะ แบบยังเชิงกันดูก่อน
เออ ดูดูดู
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะสู้กันอ่ะอ่ะต่อยเลยอ่ะอ่ะใครจะชนะ เดี๋ยวแม่เป็นกรรมการอ่ะอ่ะแม่จะช่วยใครดีเนี่ย อ่ะใครแพ้ใครแพ้ตีคนนั้นแหละ
โอ้ โห กลับมาแล้ว กลับมาแล้วค่ะ เจ้านาย เป็นยังไงมันยังไงนะมันยังไง โวกเวกโวยวายนะเราน่ะ กินข้าวยัง กินข้าวยัง <laughs> โอ้ยเลิกโวยวายได้แล้วรู้แล้ว ขออภัยนะคะที่ข้างหลังเรารกมากเพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บกวาดเลยเอาจริงๆแล้วมันมีเสื้อผ้าบางอย่างนะคะบางชิ้น รู้ละ <laughs> คือมันมีเสื้อผ้า ไม่ใช่บางชิ้นเยอะเลยแหละที่แบบเนิร์ดอะจะเอามาขายต่อนะคะส่งต่อให้เพื่อนๆนะคะแต่ว่าตอนนี้เนิร์ดยังไม่มีเวลาสร้าง IG ยังไม่มีเวลาลงขายนะคะเพราะว่าก็ยังยุ่งอยู่กับหลายๆอย่างตอนนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเนิร์ดนะคะจะมาเปิดถุงนะคะว่าเนิร์ดเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะคะในวันนี้นะน้องก็คือสนใจมากแมวเนิร์ดอะก็คือชอบถุงมากแล้วก็พอเห็นเนิร์ดเปิดถุงใช่ไหมก็จะพยายาม เนี่ยเดินวนอยู่กับถุงเนิร์ดเพราะว่าอยากเข้ามาในถุง โอเคค่ะงาน Laura Mercier วันนี้นะคะเขาก็ให้มาทดลองใช้ที่บ้านนะคะอันนี้ก็คงไม่ต้องเปิดเนาะเพราะเพื่อนๆก็เห็นกันไปหมดแล้วนะคะ เธอจะมาลับเล็บตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ยเธอเลิกลับเล็บก่อนได้ไหมเนี่ย ฮะ มันมีแมวตัวไหนไม่น่ารักหรือเปล่า หืแมวไม่น่ารักหรือเปล่า ฮะ ฮะ ถุงแรกนะคะนี่นะคะ from Oysho นะคะสุดท้ายเนี่ยเนิร์ดก็ตัดสินใจนะที่จะซื้อบราอันนี้มานะคะเพราะว่าเนิร์ดชอบมากเลยเนิร์ดชอบตะข่ายคือมันดูแบบ เซ็กซี่แบบมีระดับคือมันเซ็กซี่แบบเท่ๆบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ คลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าเนิร์ดได้ลองของพวกนี้นะคะเดี๋ยวเนิร์ดจะขึ้นเป็น footage แทรกเอาไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าลองใส่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะต่อมานะคะสิ่งที่เนิร์ดได้นะคะก็คือ กางเกงนะคะอันนี้เป็นกางเกงยีนนะคะ Pull and Bear นะคะผ้ามันนิ่มมากจนเนยรู้สึกว่าถ้าไม่ซื้ออ่ะมันผิดนะทุกคนคือเนยรู้สึกว่าตัวนี้นะคะคือมันอารมณ์แบบใส่สบายแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบ แปลกๆคือเนยไม่ได้ชอบแบบนี้หรอกแต่เนยชอบเพราะว่าผ้าเขานะคะแล้วก็ทรงมันจะเป็นแบบ สะโพกแบบหลวมๆหน่อยนะคะแล้วก็ตรงกลางก็คือไล่ไปคล้ายๆทรงมัมอะไรประมาณนี้นะซึ่งเนยชอบเนื้อผ้าเนยรู้สึกว่าอันเนี้ยคือมันยังสามารถใส่ไปในทริปที่มันชิลๆลุยๆได้นะคะก็เลยเลือกมาเพราะว่ากางเกงยีนที่เนยมีอยู่ตอนนี้นะคะส่วนมากก็คือมีแบบ CK อะไรเงี้ยแล้วมันดูค่อนข้างจะเป็นยีนที่จริงจังเกินไปนิดนึงนะคะเนยก็เลยชอบกางเกงยีนอันนี้มากเพราะว่าเอาไว้ใส่สบายแบบขึ้นเครื่องบินก็ยังนั่งสบายอะไรประมาณนี้นะนี่ก็คือ กางเกงเขาเรียกทรงอะไรอะ สิ่งต่อมานะคะที่เนิร์ดได้จาก Pull and Bear นะคะก็คือเสื้อนะคะช่วงนี้เนี่ยเขากำลังฮิตสีแบบว่า pastel baby blue นะคะเนิร์ดก็เลยซื้อมาเป็นเสื้อยืดผ้านิ่มๆนะคะชอบมากแล้วเนิร์ดก็ซื้อมา2สีนะคะก็คือมีสีฟ้านะแล้วก็มีสีเทาอ่อนๆนะคะนี่ ไซส์ M ไซส์เดียวกันเลยจ้ะผ้านุ่มนิ่มมาก คือมันหายากไงคะ เสื้อยืดที่แบบจะเป็นแบบเรียบๆไม่มีลาย แล้วก็ผ้านิ่มดีขนาดนี้นะคะ เนิร์ดก็เลยสอยมา2ตัวเลยนะ จะได้ไม่มานั่งเสียดายทีหลังนะคะ อันนี้ตัวละประมาณ 590 บาท สิ่งต่อมาที่เนิร์ดซื้อมาสำหรับหน้าที่การงานของเนิร์ดนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ USB-C อันนี้เนิร์ดซื้อที่ Dot Life นะคะ Central World คืออันนี้มันก็จะมีทุกอย่างเลยนะคะ แบบว่าHDMI ต่างๆ ช่อง USB ต่างๆนะคะ แล้วก็ช่องเสียบ SD card นะคะ คือด้วยความที่ Mac ของเนิร์ดอะมันเป็น Mac แบบปี 2017 ป่ะหรือ 2018 เนิร์ดไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าคือเวลาทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมี USB-C เชื่อมออกมานะคะ ก็นี่แหละค่ะ เนิร์ดก็เสียไปนะคะ ประมาณ 3,000 บาท เป็นการลงทุนที่มันต้องคุ้มค่าแหละ เพราะว่าอันนี้เราใช้ทุกวันนะคะสำหรับคนที่สนใจจิวเวลรี่ที่เนิร์ดใส่ในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างหูหรือว่าสร้อยคอมุกอันนี้นะคะ ก็มีขายที่ร้าน aurenium นะคะ รีบไปซื้อนะคะ ก่อนที่มันจะหมดนะคะ แล้วก็เนิร์ดมีบางอย่างที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ แต่ว่าเนิร์ดขออัปเดตหลังจากคลิปนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวสำหรับตอนนี้นะคะ เนิร์ดต้องขอตัวไปทำธุระอย่างอื่น เช่นการ clean หน้าล้างหน้าต่างๆนะคะ ก่อนล้างหน้านะคะ เนิร์ดมาลองทาสี for you two นะคะ เบอร์ 21 นะคะ อันนี้เป็นสีพี่ๆ Black หรือ Secret นะคะ นี่ ก็จะเป็นโทนแดงตุ่นๆ อมชมพู บอกไม่ถูก แต่ก็คือทาแล้วแซ่บอะทุกคน ดู ดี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 ในส่วนของการ swatch สีทุกสีนะคะสำหรับ for you two X Blocker นะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะมาทำให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะสำหรับทุกสีเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อๆไป
You to back it up, go on and put your weight on it. 'Cause it's alright. Do what you wanna, make me believe it. Ooh, I wanna see it. Get it, shout it, get it, shout it, get it, shout it, get it, shout it. Get it, shout it, get it, shout it, get it, shout it, get it, shout it.
เนิร์ดก็จะมาอัปเดตนะคะ ยาสีฟันที่เนิร์ดชอบใช้ในช่วงนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ยาสีฟันแฮวอนนะ จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนเนิร์ดขายนะ แล้วเนิร์ดก็เลยอ่ะลองใช้ดูเพราะว่าอยากรู้ว่ามันดีจริงๆหรือเปล่า ทุกคนมันดีมากๆนะคะ เนิร์ดชอบมากกว่าอันก่อนหน้านี้ ยี่ห้อก่อนหน้านี้ที่เนิร์ดใช้อีก คืออันเนี้ยมันไม่ต้องใช้เยอะ เพราะว่าเวลาใช้เนี่ยมันจะมีความเย็น แล้วมันก็จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบยาสีฟันผสมน้ำยาบ้วนปากอะทุกคน มันก็จะให้ความรู้สึกสะอาดมากๆ คือเวลาแปรงตอนกลางคืนนะคะ ตื่นมาก็คือแบบปากไม่เหม็นน้ำลายไม่บูดนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะลิงก์นะคะ ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เพื่อนๆนะ ก็ชอบมากนะคะ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะ นี่นะคะเป็นชุดนอนที่เนิร์ดชอบมาก ใส่สบายสุดๆนะคะ จากร้าน miko.bra เช่นกันนะคะ เนิร์ดว่าเนื้อผ้าของเขานะคะ คือเหมือนแบบแบรนด์ดัง Oysho เลย สบายเหมือนกันเลยนะคะ ในราคาที่ถูกกว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะประหยัดงบนะคะ แนะนำมากๆ คือแบบเนิร์ดชอบตรงที่มันยังดูสุภาพอยู่ คือถ้าแบบไปเที่ยวไปพักผ่อนต่างจังหวัดนะคะ สามารถใส่ชุดนี้นะคะ ออกมาทานอาหารเช้าได้แบบเขาเรียกว่าไงแบบไม่โป๊แบบไม่เอิกกระเริกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าเนี่ยชอบมาก
This is America.
อันนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆก็คือเนิร์ดเพิ่งสระผมมานะคะ ก็เลยขอโพกผมไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ทีนี้นะคะเนิร์ดได้พัสดุมาส่วนหนึ่งก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาลองเปิดใน vlog นี้ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะว่าเนิร์ดสั่งอะไรมาบ้างนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเนิร์ดน่าจะสั่งแค่อย่างเดียวแต่ว่ามี ของPR ส่งมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันโอเคค่ะ สิ่งแรกนะคะนี่เลยเนิร์ดได้จาก Daniel Wellington นะคะ คืออันนี้เนี่ยทาง PR ส่งมาให้นะคะ เพื่อที่เนิร์ดจะได้มาประชาสัมพันธ์เพื่อนๆนะคะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะใช้โค้ดของเนิร์ดนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ลดราคาด้วยนะมันจะมีโปรเหมือนกับว่าถ้าเพื่อนๆซื้อแบบสายหนังนะคะ มันจะได้ charm ที่เป็นแบบ Mother Charm นะคะก็คือเข้ากับเทศกาลวันแม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ เดี๋ยวเนิร์ดมาเปิดนาฬิกาดูก่อนดีกว่านะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาสายหนังที่เนิร์ดเลือกมานะคะ แล้วก็เนิร์ดเลือกกำไลนะคะมาอีกนี่ดูดีมากๆนะคะ ใส่คู่กันคือน่าจะแบบปัวปังสุดๆเลยนะคะ คุณภาพของเขานะคะ ก็คือดีสมราคามากๆนะเนิร์ดแนะนำเลยนะคะ แบรนด์นี้ที่สำคัญนะคะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแบบอื่นเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขานะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกแบบ customize ได้เลยว่าอยากได้หน้าปัดเท่านี้สายแบบนี้สีนี้นะคะ มีให้เลือกเยอะมากนะคะ ก็ยังไงนะคะลองไปดูนะ เดี๋ยวในส่วนของภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะใส่แล้วก็โพสต์ลง Instagram นะคะ เพื่อนๆจะได้แบบว่าเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะ
Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is
สิ่งต่อมานะคะก็คือเป็นแบรนด์ที่เนิร์ดชอบนะคะ อันนี้จาก Pixi นะคะ ตัวนี้นะคะเนิร์ดได้เป็นเซต Hydrating Milky Collection นะคะ ก็คือจะมีหมดเลยคือพวกแบบว่า Milky Tonic Hydrating Milky Serum Hydrating Milky Lotion นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็คือเนิร์ดได้ที่เป็น Makeup Remover Cleanser แล้วก็ Peels นะคะ ก็คือ ครบเซตเลยนะคะ ขอบพระคุณทางแบรนด์ Pixi มากๆเลยนะคะ คนที่สนใจแบรนด์นี้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปลอง test สิ่งต่างๆนะคะ ได้ที่ไทย Sephora นะคะน่าจะมีขายอยู่แค่ที่ไทย Sephora นะเราก็สามารถออเดอร์ออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่เนิร์ดชอบนะคะก็คือโทนเนอร์ของเขานะคะ ที่เป็น glow tonic toner ก็ดีนะคะ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยต้องใช้แบบสัปดาห์ละครั้ง เพราะว่ามันจะช่วยเหมือนกับผลัดเซลล์ผิวด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นร้านกางเกงยีนใน Instagram นะคะเขาติดต่อเนิร์ดมาชื่อว่าร้านจีย่าจีนส์นะคะ จีนที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือจะเป็นแบบเหนือเข่าแล้วก็รัดรูปแล้วก็ผ้าจะแบบว่ายืดๆหน่อยนะคะ ขอบพระคุณทางแบรนด์มากๆเลยนะคะ เนิร์ดก็คิดว่า vlog นี้นะคะ น่าจะจบเพียงเท่านี้ เพราะว่าถ้ามีอะไรมาอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวขออัปเดตเป็นคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ stay safe แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ Have a great day, a great night นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Don't catch you slipping now. Look how I'm living now. Police be tripping.